นอกจากจะฝันและตื่นกลางดึกแล้ว ดีขึ้นใช่ไหม ไม่ค่อยบวมแต่แผลยังกว้างอยู่เลย หายไวๆนะ
อันนี้ก็มี
ช่วงนี้จะหน้าสดนะ พอล้างหน้าไม่ได้
เอารอบที่หนึ่ง
ประชุมจ้า
เนี่ยนะอ่ะ ซื้อมันก็เข้าไปดูรายละเอียดได้
ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า
อ๋อมันต้องคลิกดูสิ
เป็นไรไม่ชอบกับกล้องเนี่ย สนุกจังเลยช่วงนี้ประชุมเก่ง
รอบหนึ่งมันปิดไปแล้ว
วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวมันแห้งอะ เปล่า อยากกิน เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเข้าอบรมละ
แล
อบรมค้รับ
วนะคะ
อบรมอ
ยังไม่เห็นบัณฑิตวิทยาลัยนะกองพัฒนานักศึกษาก็ยัง
ีกแล้ ว อีกแล้ว อีกแล้ว
วันนี้เราเชิญผู้
พอจ้า พอดีขึ้นมาหน่อยอ่ะ วันนี้หิวแบบนี้อีกแล้วอ่ะ คุ้นๆไหม วันนี้ไม่ค่อยเป็นพิธีรีตองอะ <laughs> รีบรีบจะกินแล้ว หิว ประมาณนี้นะ ทำแผลละ เตรียมนอน อันนี้เช็ดแล้วเป็นเลือดอย่างเดียวเลย ไม่มีน้ำเหลืองน้ำหนองอะไรเลย เป็นเลือดสดๆแดงๆเลย แล้วก็ไม่ได้แสบอะไรมากมาย แต่เลือดออก แค่นี้ล่ะ ฝันดีนะ